เปิดคำพูดลิซ่าบนคอนเสิร์ต BLACKPINK แทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ จบลงอย่างสวยงามสำหรับคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink ที่สี่สาว BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ และลิซ่าได้เดินสายทัวร์แสดงคอนเสิร์ตไปเกือบ เจ็ดสิบ รอบกว่า ยี่สิบสอง ประเทศตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด เดือน ในเรื่องของสัญญาวงและสัญญาของแต่ละคนแฟนๆทั่วโลกต่างลุ้นตั้งตารอกันวันจะยังมี BLACKPINK อยู่หรือไม่ หรือทั้งสี่สาวจะแยกกันเดินไปตามเส้นทางของตัวเอง ขณะที่ลิซ่าได้กล่าวถึงบลิงกลางเวทีคอนเสิร์ตว่ามันเป็นเวลา สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก วันแล้วตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรกระหว่างทัวร์ครั้งนี้ เราอยู่กับบลิงจนได้มีโอกาสแสดงในสถานที่ที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ ถ้าไม่มีบลิงพวกเราคงไม่สามารถทำได้ ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง ขอบคุณที่ร่วมสนุกและคอยเชียร์พวกเราเสมอมา ขอบคุณที่มอบของขวัญเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ให้กับหนู ขอบคุณที่ทำให้วัยยี่สิบ ของหนูสว่างไสวไปพร้อมๆกับตัวหนูนะคะ ขอบคุณบลิงนะคะ ขอบคุณที่มอบประสบการณ์อันน่าทึ่งเช่นนี้ให้ฉัน ขอบคุณที่ทำให้วัยยี่สิบของฉันเปล่งประกายไปพร้อมกับฉัน เรารักคุณมาก และคอนเสิร์ตครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าสาวลิซ่าเต็มที่มากๆกับทุกโชว์ตั้งใจทำมันออกมาทั้งร้อน เต้น แรปให้แฟนๆประทับใจขณะที่บรรดาเพื่อนสนิท และครอบครัวก็บินไปให้กำลังใจเชียร์ถึงเกาหลีใต้กันเลยทีเดียว